นั่งสมาธิสักสิบนาที อาจจะเกินกว่านี้นิดหน่อยก็คงไม่เป็นไรนะ การที่เรามา ปฏิบัติธรรม ในรูปแบบ ก็คือ มานั่งสมาธิเนี่ย ในช่วงเวลาที่ เราทำวัดแล้วก็นั่งสมาธิเนี่ย ในเวลานี้ก็ อยากให้ใช้ เวลาแบบ เข้ามาดู กายดูใจของตัวเอง สำคัญที่สุดก็คือ มีสติ ก็คือมีความ ระลึกรู้ตัว อยู่ที่ลมหายใจเข้าออก อยู่ที่กายอยู่ที่ใจ ตอนนี้ โลกเราอากาศมันก็ แปรปรวน ธรรมชาติต่างๆก็แปรปรวน โลกก็ร้อนขึ้นสภาพอากาศแย่ขึ้น เราจะเห็น ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ เริ่มเปลี่ยนไป ทั้งธรรมชาติก็แย่ลง สภาพจิตใจของผู้คนก็เริ่มแย่ลง ทุกวันนี้เนี่ย มองหน้ากันไม่ได้ มองหน้ากันแล้วมีปัญหาทันที อย่างที่มีข่าวจำไม่ผิดก็น่าจะดูข่าวเมื่อเช้านี้ แค่มองหน้ากันถึงขั้นต้องยิงกัน มองหน้ากันไม่ได้ เราจะเห็นว่า การปฏิบัติธรรมเนี่ยมันถึงมีความสำคัญ อย่างมีคนถามหลวงพ่อชาว่าปฏิบัติธรรมไปทำไม หลวงพ่อชาท่านก็ไม่ได้อธิบายมาก ท่านก็ถามกลับว่า แล้วเรากินข้าวไปทำไม เรากินข้าวไปทำไม ถ้าเราไม่กินข้าว เราอยู่ได้ไหม ก็อยู่ไม่ได้ ร่างกายมันก็ ต้องการอาหาร มันเป็น ทุกข์ประจำสังขาร มันมีร่างกายมันก็ต้องหิว หิวข้าว มันก็ต้อง กินข้าวไปเพื่อดับทุกข์ทางกาย เหมือนการปฏิบัติธรรมเนี่ยก็คือมาดับทุกข์ทางใจ อย่างตอนนี้เรานั่งอยู่ ก็ลองสำรวจดูว่ากายกับใจของเราเนี่ย มันเป็นอย่างไร ตอนนี้เรานั่งอยู่ในห้องแอร์เนี่ย มันมีความเย็นมากระทบร่างกาย มันเกิดความสบายใช่ไหม แต่ถ้าตอนนี้เราไปนั่งอยู่ข้างนอกเนี่ย โหมันร้อนแบบวูบวาบ ร้อนมากใช่ไหม มันก็เลยเกิดความทุกข์ มันทุกข์กาย มันไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว มันเป็นทุกขเวทนา ทุกขเวทนาเนี่ย มันไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว ไอ้ความไม่สบายเนี่ย พอมันเยอะมากๆ มันก็เลยเป็นทุกข์ เราก็เห็นทุกข์อย่างที่หนึ่งแล้ว ทุกข์เพราะความไม่สบายกาย แต่พอเราเข้ามานั่งอยู่ในห้องแอร์ที่แอร์เย็นๆแบบพอดีพอดี ความร้อนมัน ลดลง เกิดความสบายตัวขึ้นมา เกิดความรู้สึกสบายตัวสบายกาย มันก็เลยรู้สึกมีความสุขขึ้น เพราะสภาวะทุกข์ มันน้อย มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า มีความสุขขึ้น อันนี้การสังเกตสภาวะที่ปรากฏทางกาย สภาวะก็คือของจริงที่มันปรากฏอยู่ทางกาย ส- สภาพธรรมที่มันปรากฏอยู่ทางกาย ส่วนใจเนี่ย สังเกตดูใจซิว่าตอนนี้ใจเรา มันผ่องใส หรือว่ามันขุ่นมัว ลองสังเกตดูซิว่าใจตอนนี้มัน มัน มันมีกิเลสหรือไม่มีกิเลส ตอนนี้ใจมันมีโทสะหรือไม่มีโทสะ ใจมันมีราคะ หรือว่าไม่มีราคะ ใจมันมีความโลภหรือไม่มีความโลภ ใจมันมีความหลงหรือไม่มีความหลง ตอนนี้ก็ลองสังเกตดูใจ นั่งฟังไปด้วยแล้วก็ลองสังเกตดูใจว่าตอนนี้ใจของเราเนี่ย มันมีสภาวะแบบใด มันมีสภาวะ ความสุข หรือความทุกข์ ความทุกข์เนี่ยมันมีทั้งทุกข์กายแล้วก็ทุกข์ใจ ทุกข์ใจก็คือมันไม่สบายใจ ตอนนี้มันมันมีความไม่สบายใจไหม มันมีความทุกข์ มันมีความเครียดอะไรไหม ลองเอาสติไปจับความรู้สึกให้ได้ เมื่อจับความรู้สึกก็ ดูมันไป รู้อย่าง เป็นผู้รู้ รู้อย่างปล่อยวาง รู้อย่างอุเบกขา รู้อย่าง ไม่เอาอะไร มันจะรู้สึกดีไม่ดีก็แค่รู้ สักแต่ว่ารู้ ไม่ ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ ดูมันผ่านๆไป แต่ว่าดูด้วยสติ การปฏิบัติเช่นนี้เนี่ย มันก็ เป็นการ ทำลาย พวกตัวอกุศลธรรมทั้งหลาย ให้มัน เบาบางลงในจิตใจ คนทุกวันนี้เนี่ย หลายคนก็พื้นฐานทางใจมันไม่ดี พื้นฐานทางใจเนี่ย มันมีแต่ธรรม ธรรมฝ่ายบาป ธรรมะที่เป็นฝ่ายบาป พวกกิเลสต่างๆเนี่ย มัน มันมีพื้นฐานเหล่านี้เยอะ มันถูกสั่งสมมาเยอะ มันเลยกระทบกระทั่งอะไรนิดอะไรหน่อยไม่ได้ แค่มองหน้ากันก็ไม่ได้ โดนยิงเลยบางที พูดจาไม่เข้าหูนิดเดียวก็ไม่ได้เดี๋ยวนี้ฆ่ากันง่ายมาก มันเป็นเพราะอะไร ถ้ามันไม่ใช่มาจากกิเลส มาจากโทสะ มาจากความกระทบกระทั่ง มาจาก ความโลภโกรธหลงเนี่ย เนี่ยตัวหลงก็คือหลงอย่างนี้แหละ มันไม่ใช่หลงทางอะ แต่ว่า มันหลงไปอยู่ในอำนาจของ กิเลส มันก็เลยมีปัญหากันทุกวันนี้อย่าง ไม่รู้จบ ฉะนั้นเรื่องของธรรมะเนี่ยมันไม่ได้ มันไม่ได้อยู่ ไกล มันไม่ได้อยู่ไกลตัว มันไม่ได้อยู่ นอกโลก นอกจักรวาล แต่มันอยู่ที่กายกับใจของเราโดยตรง กายกับใจของเราโดยตรง จะรู้ธรรมหรือว่า จะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ มันก็ต้องอาศัยร่างกายกับจิตใจ นะรู้ทัน กายเนี่ยก็อย่างที่บอกเนี่ยสภาวะใดปรากฏความเย็นความร้อน ความอ่อนความแข็ง ความหย่อนความตึง มาปรากฏ เราก็ต้องรู้ต่อตรงต่อสภาวะที่มันปรากฏในปัจจุบันขณะ มันเกิดปัจจุบันตอนนี้มันเกิดอยู่ขณะนี้ก็ต้องรู้ให้ตรงต่อความเป็นจริงตรงนี้ ร่างกายคนเราเนี่ยประกอบไปด้วยสองส่วน ส่วนกายกับส่วนใจ ตรง ตรงส่วนใจเนี่ย ใจเนี่ยก็เป็น ผู้รู้อารมณ์ นะไป รู้รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส นะ แล้วก็มีเวทนา เวทนานี่ก็คือความรู้สึก นะรู้สึกก็มีรู้สึกสุข รู้สึกทุกข์ แล้วก็รู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์ แล้วก็มีสัญญา สัญญาก็คือความจำได้หมายรู้ นะจำในเรื่องราวต่างๆได้ สังขารก็คือการปรุงแต่ง การปรุงแต่งนี่ก็มีปรุงแต่งทั้งฝ่ายบุญ แล้วก็ฝ่ายบาป ปรุงแต่งฝ่ายบุญเช่นเรามีเมตตา เรามีกรุณา หรือว่าเรามีมุทิตา เกิดมุทิตาจิตเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดี ก็พอยินดีกับเขาเกิดมุทิตาเนี่ย อันนี้ก็เป็นธรรมะฝ่ายฝ่ายบุญ มันปรุงแต่ง จิตให้เป็นบุญให้เป็นกุศล นะเกิด วิริยะเกิดความเพียรที่จะปฏิบัติธรรมอย่างนี้เป็นต้น ส่วน ธรรมที่เป็นฝ่ายบาปปรุงแต่งบาปให้ปรุงแต่งจิตให้เศร้าหมอง ให้ขุ่นมัว อย่างเช่นโลภะโทสะ อิจฉาริษยา ถ้าเป็นโทสะก็ปรุงแต่งให้จิต เกิดความหยาบกระด้าง เกิดความรุ่มร้อน อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็คือสังขารมันก็ปรุงแต่ง อันนี้เราพูดเฉพาะสังขารที่มันปรุงแต่งใจ ปรุงแต่งใจ ส่วนวิญญาณเนี่ยวิญญาณก็คือจิตนั่นแหละ มันเป็นคำที่ใช้เรียกแทนกันได้ จะเรียกวิญญาณก็ได้ จะเรียกจิตก็ได้ จะเรียกมโนก็ได้ ความหมายมันเหมือนกันก็คือตัวผู้รู้อารมณ์ นะรู้ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส สรุปก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยก็คือเรียกว่าขันธ์ห้า มันแบ่งกันเป็นกองกองกองรูปก็คือกองกองที่เป็นกายร่างกายเราเนี่ย แล้วก็กองใจ ก็คือเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ พระพุทธเจ้าก็สอนให้เรามารู้จักขันธ์ห้าเนี่ย อย่างที่ เราสวดบทธรรมจักรไปเมื่อกี้นะ สุดท้ายก็ไม่พ้นขันธ์ห้านะ ความยึดมั่นในขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นทุกข์ ความยึดมั่นในขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นทุกข์ ยึดในรูป ในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณ มันก็เป็นทุกข์ อย่างเราเจ็บป่วยเนี่ยเราก็ยึดว่าเราเจ็บป่วย จริงๆอย่างเราโกรธเราก็ยึดว่าเราโกรธ อย่างเราได้ยินเสียงคนอื่นเขาด่าเราเราก็ยึดว่าเขาด่าเรา เนี่ยมันมีความเป็นเราเป็นเขา มันมีความเป็นตัวเป็นตน มันก็เลยเกิดความมันเกิดอัตตาขึ้น เกิดอัตตาขึ้น อย่างเสียงด่าเนี่ยเสียงมันก็เป็นสภาวะที่มันปรากฏ ขึ้นมา แล้วมันก็ดับไป แต่ที่ใจเรามันรู้สึก โกรธโมโห ขุ่นเคืองขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเราไปแปลความหมายของเสียงนั้น ว่าเสียงนั้นมันแปลมันมีความหมาย มันมีความหมายที่มันด่าเรา คือเราไปรู้ความหมาย พอไปรู้ความหมายมันก็เลยปรุงแต่งใจ ทำให้ใจเราเกิด ความขุ่นเคืองเกิดโมโหขึ้นมา แต่ถ้าเกิด พิจารณาดูดีๆเนี่ยถ้าเราฟังแต่เสียง เราไม่แปลความหมายเนี่ย มันก็คงไม่มีปัญหาใช่ไหม แต่คราวนี้ใจของเราเนี่ยมันไวมาก มันไวต่อการ มันไวต่อการรับรู้ แล้วก็ความคุ้นเคยของเราเนี่ยของจิตของคนเราเนี่ยมันเห็นอะไรมันก็จะแปลเป็นความหมายเป็นรูปร่างเป็นภาษาเนี่ยพวกนี้มันเป็นบัญญัติอารมณ์หมดเลย บัญญัติอารมณ์ก็คือ การใช้ความหมายภาษารูปร่างรูปพรรณสันฐาน อย่างตอนนี้ขาเรากำลังปวดใช่ไหมอย่างตอนนี้อาตมาเนี่ย นั่งพับเพียบอยู่เนี่ยตอนนี้ขาซ้ายเนี่ยมันทั้งเหน็บกินทั้งปวด มันมันไม่มีความรู้สึกเลยตอนนี้คือมันเหน็บกินมันปวดไปหมด ถ้าเราใช้สติไปดูความปวดเนี่ย อันเนี้ยมันก็ตรงต่อสภาวะความเป็นจริงก็คือมันปวดอยู่ แต่ถ้าเกิดเราเห็นรูปร่างขาตัวเองด้วยเนี่ยว่าขาข้างนี้มันกำลังปวด เห็นเป็นรูปเป็นร่างเป็นขาเราเลยเนี่ย แสดงว่าเรากำลังใช้บัญญัติอารมณ์ ก็คือเรากำลังเห็นรูปร่างรูปพรรณสันฐานขาที่ปวดอยู่ เนี่ยอย่างนี้เป็นต้น ก็คือการปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ย วิปัสสนาแปลว่าเห็นแจ้งใช่ไหม ก็คือมันต้องเห็นแจ้งต่อ สภาวะความจริงที่มันปรากฏ อย่างปวดมันกำลังปรากฏอยู่เนี่ย แล้วเราก็นั่งดูความปวด มันไป จนกว่าความปวดมันจะคลายลง เนี่ยตอนนั้นเราถึงจะเห็นความไม่เที่ยง ความเปลี่ยนแปลง ความเป็นอนัตตา อย่างอารมณ์ทางใจเราตอนนี้เรามีอารมณ์อะไร อย่างถ้ามันมีความขุ่นเคืองอยู่ ถ้ามีเวลานะก็ลองฝึกปฏิบัติ อย่างถ้าโดนกระทบกระทั่งทำให้โกรธอย่างเงี้ย ก็ให้ลองกลับมานั่งอยู่ในห้องของตัวเอง นั่งดูใจตัวเองไป ดูจนกว่ามันจะคลายตัวนะ ก็ขอให้ลองทำดูสักทีจะได้รู้ว่า เอ่อ เวลาที่ใจ โดน กิเลสครอบงำเนี่ย หรือว่าโดน เอ่อ อย่างเช่นโดนโทสะครอบงำเนี่ย แล้วเราดูมันจนมันกิเลสมันดับ จนโทสะมันคลายตัวลง แล้วก็พิจารณาดูว่าระหว่างใจที่มีโทสะกับใจที่ไม่มีโทสะเนี่ย มันมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ใจที่มีโทสะมันก็มีความรู้สึกอย่างไรอะ แน่นอนว่ามันไม่สุขหรอก มันทุกข์แน่นอน แล้วใจที่ไม่มีโทสะมีแต่ความสงบเนี่ย มันรู้สึกอย่างไร มันรู้สึกสุข รู้สึกผ่องใส รู้สึกโล่งโปร่งเบาสบายแน่นอน แล้วก็จะเห็นความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง ถ้าเรามาตามดูดูตามรู้จริงๆ มันก็จะเห็นความไม่เที่ยง พอ เราฝึกมากๆจนมันเป็นกำลังเนี่ย ต่อไปสภาวะธรรมใดปรากฏขึ้นเนี่ย มันก็จะมีตัวปัญญามาเตือนว่า เราไม่ควรเข้าไปยึดนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันก็จะดับลง มันไม่ใช่ตัวเรา มันไม่ใช่ของเรา มันเกิดขึ้นมาเพราะเหตุปัจจัยทำให้มันเกิดขึ้น เดี๋ยวเหตุปัจจัยหมด มันก็จะดับลง ผลมันก็จะดับลง อย่าง อย่างนี้เป็นต้น มันจะมีตัวสติปัญญาตัวนี้มันจะผุดขึ้นมาเตือนใจเรา ว่า อย่าไปยึด อย่าไปยึดมั่นถือมั่นบางทีไปยึดมั่นถือมั่นไม่ได้หรอกเพราะว่าไปยึดมั่นถือมั่นทีไรเนี่ย มันทำให้เราพลาดทุกสิ่งทุกอย่างทั้งคำพูดทั้งการกระทำเผลอไปทำตามกิเลส อย่างบางคนเนี่ยเพียงแค่อารมณ์ชั่ววูบฆ่าเขา ไปฆ่าคนอื่นแต่พอความโมโหมันคลายตัวลงเนี่ย มันคนละเรื่องเลยไหมมารู้สึกผิดรู้สึกไม่น่าทำลงไป แล้วก็เพราะไปยึดมั่นในกิเลสที่มันเกิดขึ้นเพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบเพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดขึ้นก็พยายามอดทนใช้ความเพียร ใช้ ใช้ความเพียรใช้ความอดทนหน่อย ข่มมันดูมันจนกว่ามันจะคลายลงแล้วมันก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกมา